สวัสดีครับพี่ตุ๊กเวสป้ารัชดาครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Scoot-talk นะฮะวันนี้พี่ตุ๊กก็จะมีรถมาให้ดูกัน 3 คันนะฮะคือวันนี้จะพาไปลอง test drive กันเลยนะฮะมีเข้ามาครบเลยทั้งรุ่น GTS 300 และรุ่น GTS 150 GTS 300ทำไมมี 2 คัน เพราะ GTS 300เนี่ยจะมีทั้งรุ่นที่เป็นตัวจอ TFT นะครับเป็นรุ่น Supertech แล้วก็รุ่นตัวธรรมดาก็คือเป็นรุ่นคลาสสิกส่วนถ้าเกิดเป็นตัว 150เนี่ยก็จะมีอยู่แค่รุ่นเดียวก็คือเป็นจอดิจิตอลปกติทั่วๆไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปลอง 300 แล้วก็จะมาดูกันว่าระหว่างไอ้ตัวปี 2023 เนี่ยมันแตกต่างจากไอ้ตัวปีก่อนหน้านี้ยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันทีละจุดกันเลยนะครับ ครับรูปลักษณ์ภายนอกทั้งไอ้ตัว GTS 150 และ 300 เนี่ยมันจะไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันใช้ตัวถังเดียวกันขนาดล้อก็เหมือนกันขนาดยางเหมือนกันเหมือนกันหมดเลยนะฮะแต่เราจะมาดูตรงนี้อันดับแรกปลอกแฮนด์จะคนละสีถ้าตัว 300 รุ่นนี้นะปลอกแฮนด์เขาจะเป็นสีเทาถ้าเกิดเป็นตัวจอ TFT เนี่ยตัว Supertech เนี่ยเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะแต่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือระหว่างไอ้ตัว 300 กับ 150 ให้เราดูประกับที่ด้านขวามือนะฮะประกับฝั่งคันเร่งเนี่ยไอ้ปุ่มเนี้ยตรงเนี้ยสีแดงถ้าเกิดเป็นตัว 300 นี่ใช้สำหรับ off run นะฮะใช้สำหรับเอาไว้ดับเครื่องยนต์นะครับส่วนฝั่งนี้ไม่ได้เอาไว้ดับเครื่องยนต์นะแต่เขาเรียกว่าเป็น auto start stop ซึ่งในตัว 150 รุ่นใหม่เขาจะมีฟังก์ชันนี้มาให้ก็คือถ้าเกิดเราขับไปอยู่แล้วรถจอดนิ่งเมื่อไหร่เครื่องเขาจะดับเลยพอเราจะไปต่อเนี่ยเราแค่บิดคันเร่งเบาๆเดี๋ยวเขาจะติดแล้วก็สตาร์ทไปต่อได้เลยนะฮะแล้วก็ใน 150 รุ่นใหม่ก็ให้ระบบนี้มาแล้วเหมือนรุ่นใหญ่เลยนะฮะเป็นระบบ ASR เป็นระบบป้องกันล้อสลิปก็คือล้อฟรีทิ้งอ่ะเพราะว่ามันจะใช้ในกรณีที่เราเข้าโค้งแล้วเราเผลอไปเปิดคันเร่งแล้วพอล้อหลังมันหมุนฟรีทิ้งรถเราอาจจะล้มพับในโค้งได้พอมีระบบนี้เข้ามาช่วยนี่มันทำให้การเข้าโค้งของรถนี่มันเนียนขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็ที่แตกต่างอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องเป็นกำลังเครื่องยนต์แน่นอนเพราะมันต่างกันอยู่ตั้งเท่าตัวนะฮะระหว่าง 150 กับ 300 ก็ต้องดูความจำเป็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ 300 ไหมหรือว่า 150 มันจะพอมือไหมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป test กันนะครับ สัมผัสแรกที่ขึ้นคร่อมนี้รู้เลยว่ามันแน่นๆตันๆดีมากๆแล้วก็สูงเอาเรื่องอยู่นะฮะขนาดพี่ตุ๊กสูง 177 นี่ขาก็เกือบจะไม่เต็มเท้านะฮะในนี้ก็ถือว่าเต็มเท้าพอดีเดี๋ยวลองสตาร์ทซะหน่อย โอ้โหสตาร์ทนุ่มเฮ้ย เวลาสตาร์ทมันไม่เหมือนกับไอ้รุ่นทั่วๆไปนะมันเหมือนกับมันมีมอเตอร์ค่อยๆเร่งความเร็วหมุนขึ้นมา มันไม่มีเสียงแชะแชะแชะแล้วติดนะเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ได้ไหมอีกทีหนึ่งนะ ปึ๊บ on รอสักนิดนึง สตาร์ท นี่ นิ่มเงียบกริบ สุดยอดเพราะว่าอะไรรู้เปล่า GTS 150 รุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นระบบ auto start stop มาให้แล้วซึ่งทำให้ประหยัดน้ำมันไปได้พอสมควรและที่สำคัญคือมันลดมลพิษแน่นอนเพราะว่ามันพอเครื่องไม่ติดมันก็ไม่ปล่อยเสียออกมาไปลองขี่กันเลยได้ไหมอยากลองแล้วอะไป มาลองขี่300กันดูบ้าง แน่นอนฮะ300นี่อัตราเร่งมันเหนือกว่า150แน่ๆแต่บางคนบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเกินความจำเป็น สำหรับการใช้ในเมืองเกินไปหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าเกิน แต่ <laughs> บางคนก็บอกเหลือดีกว่าขาดถ้าเป็นพี่พี่ก็ชอบเผื่อๆไว้ก่อนนะบางทีเราซ้อน2และคนซ้อนตัวหนักๆเนี่ยไอ้เครื่อง300นี่มันบิดติดมือดีนะโดยเฉพาะอีตอนขี่ขึ้นห้างนี่รู้เลยทางชันๆนี่300นี่มันดึงขึ้นไปเลยนะต่อให้ซ้อน2แล้วก็มีของสัมภาระอะไรอีกก็ขึ้นไหวสบายมากเดี๋ยวขอลองใช้ความเร็วหน่อยได้ไหม <laughs> ตอนนี้ที่ขี่อยู่ความเร็วอ่ะมันอยู่ประมาณ65แต่รู้เลยว่า65เวสป้าเหมือนมันจะเร็วนะ เหมือนมันตรงกับ GPS อ่ะไม่มันจะแข็งๆหน่อยหรือเปล่าทำไมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกัน มา ไปซิ่งกันหน่อยขอลองเปิดคันเร่งหน่อยนะ1 2 3โอ้ หลุดไฟแดงได้นี่เป็นจ่าฝูงแน่นอน เบา control ง่ายไม่หนักอย่างที่คิด แจ๋วเลย ครับหลังจากที่ไปลองซิ่งกันมาแล้วนะฮะก็พอจะเห็นความแตกต่างระหว่างตัว GTS รุ่นใหม่ล่าสุด 2023 กับรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะรู้สึกว่าช่วงล่างเขาเนี่ยรู้สึกมันนุ่มกว่าและ firm กว่าอาจจะเป็นเพราะไอ้ตัวโช้คหน้าเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่แล้วก็มีตัวคานเหล็กเนี่ยภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าค้ำโช้คเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าหน้ามันไวน้อยลงแล้วก็รู้สึกขับที่ความเร็วสูงอ่ะมันนิ่งขึ้นที่แน่ๆแอบปล่อยมือนิดนึงแต่ลงคลิปไม่ได้มันปล่อยมือได้แล้วแฮนด์ตรงๆไปนิ่งๆเลยนะที่ความเร็ว100นึงอ่ะปล่อยมือได้สบายนะฮะแต่อย่าไปลองอันนี้คือความแตกต่างระหว่างตัว GTS รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วรุ่นก่อนหน้านี้และคราวนี้จะมาเล่าถึงความแตกต่างระหว่างตัว GTS 150 กับ 300 บ้างว่าเราจะควรจะใช้แบบไหนอย่างตัว 300เนี่ยอันเนี้ยเราตัดเรื่องสีออกไปก่อนนะอย่างถ้าเกิดคนไหนบอกชอบสีเขียวอันนั้นไม่มีทางเลือกแล้วคุณต้องซื้อ300เพราะ300นี่ทำแต่สีเขียวอย่างเดียวนะฮะสีเขียวจะไม่มีใน150 150เนี่ยจะมีสีดำด้านเขียวด้านแล้วก็สีขาวส่วน300เนี่ยก็จะมีสีครีมสีเขียวมิ้นท์นะครับแล้วก็เป็นสีเทาแล้วก็ไอตัวสีน้ำเงินด้วยอีกสีหนึ่งซึ่งสีน้ำเงินกับสีเทาเนี่ยจะเป็นรุ่นจอ TFT เอาความแตกต่างก่อนระหว่างตัว150กับตัว300เท่าที่ไปลองขี่ดูแน่นอนฮะว่าความแรงของเครื่องนั้นต่างกันอย่างชัดเจนมันจะไม่ชัดได้ยังไงเครื่องต่างกันอยู่ตั้งเท่าตัว150กับ300ก็คือรู้เลยว่าอัตราเร่ง300นี่ดีกว่าชัดๆเลยโดยเฉพาะเวลาซ้อน2 รู้เลยฮะพอเราซ้อน2ปุ๊บเนี่ยอัตราเร่ง300นี่เหมือนมันไม่ตกเลยนะเหมือนเราขี่คนเดียวแล้วมันเร่งได้เท่าไหร่ซ้อน2มันก็เร่งได้เท่าเดิมแต่150นี่จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยพอมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมีคนซ้อนมันรู้สึกว่าเฮ้ยอัตราเร่งมันแบบความแรงมันหายไปนิดนึงแต่ก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องซื้อ300ถ้าเกิดเราใช้งานในเมืองเป็นคนขับไม่เร็วนะฮะและเน้นความประหยัดดูแลรักษาง่ายยังไง150นี่มันประหยัดกว่าแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งก็คือ150เนี่ยเขามีระบบ auto start stop ซึ่งตัว300ไม่มีส่วนตัว300จะไม่มีระบบนี้300จะมีแค่ปุ่ม off run เท่านั้นนะฮะไม่ใช่ปุ่ม auto start stop ซึ่งมันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันตรงบริเวณประกับของคันเร่งฝั่งขวานั่นแหละก็ลองดูกับค่าตัวที่ค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรในรุ่นตัว GT 150เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 165,900 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว300จะอยู่ที่ 222,900 บาทต่างกันอยู่ประมาณ 60,000 ได้นะครับก็ดูว่าไอ้เงิน 60,000 ที่เราจ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับการที่ได้ CC เพิ่มขึ้นมาไหมนะฮะเพราะว่ามันตัวถังเดียวกันช่วงล่างก็ตัวเดียวกันแค่ว่าเครื่องยนต์เขาใหญ่กว่านะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนอะไรเขาก็จะไม่เหมือนกันถ้ารุ่น300จะมีหม้อน้ำอยู่2ตัวอยู่ด้านหน้าแต่150ก็มีหม้อน้ำนะแต่เขาอยู่ด้านข้างระบายความร้อนด้วยรอบของเครื่องนี่แหละเขาจะมีพัดลมติดอยู่กับเครื่องระบายความร้อนอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นตัว300จะเป็นพัดลมไฟฟ้าก็จากที่ลองขี่รถติดๆ300หรือ150มันไม่ใช่รถที่ขี่ยากในเมืองเลยสามารถมุดได้ปกติไอ้คันเล็กๆข้างหน้าไปได้เราก็ไปได้แหละแค่เผื่อๆหลังไว้หน่อยนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวรถข้างหลังของเวสป้าเนี่ยมันจะป่องๆใช่ไหมเผื่อไว้หน่อยเผื่อคนซ้อนโดยเฉพาะถ้ามีคนซ้อนเนี่ยขาของคนซ้อนเนี่ยก็จะถูกกางมาอีกนะฮะถ้าเกิดเจอช่องแคบมากๆก็ต้องระวังหลังนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรื่องการใช้งานทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นรถติดจัดๆความร้อนไม่มีปัญหาหรือว่าจะซอกแซกมุดซ้ายมุดขวาไม่มีปัญหาสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติเลยแล้วก็ showroom ของเรานะฮะที่เวสป้ารัชดาเนี่ยมีรถให้เลือกครบทุกรุ่นทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็น GTS 150 หรือ 300 มีครบหมดและที่สำคัญคือมีรถให้ test drive ด้วยนะฮะเกิดบางทีแบบเฮ้ยพี่ตุ๊กมารีวิวไม่เชื่อหรอกมันต้องลองขับเองมาเลยมีทั้งเครื่อง150เครื่อง300ให้ลองนะฮะเวลาลองก็ลองแบบที่พี่ลองเมื่อกี้ไปถนนใหญ่เลยลองในซอยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับลองถนนใหญ่ลองจนพอใจแล้วค่อยกลับมานะฮะนี่ก็ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับจะลองจะได้จองคิวไว้ให้เดี๋ยวจะให้ลองคนละสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงเอาให้เต็มที่นะฮะเอาจนพอใจแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ showroom นะครับแล้วก็ฝากติดตามทางช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Line นะฮะทั้ง4ช่องทางเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันคือ @vesparatchada นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ